ฟุตบอล AFC U17 เอเชียนคัพ 2026 รอบคัดเลือกกรุ๊ป A นัดที่ 5 บาห์เรนชนะบรูไน 10-0 ติมอร์เลสเตชนะศรีลังกา 2-1 สาธารณรัฐประชาชนจีนชนะบังกลาเทศ 4-0 กรุ๊ป A แชมป์กลุ่มเป็นของสาธารณรัฐประชาชนจีนมี 15 คะแนน ผ่านเข้ารอบสุดท้าย กรุ๊ป B นัดที่ 5 กวมพ่ายปากีสถาน 0-11 คีร์กีซสถานชนะกัมพูชา 3-0 เยเมนชนะลาว 4-2 กรุ๊ป B แชมป์กลุ่มเป็นของเยเมนมี 15 คะแนน ผ่านเข้ารอบสุดท้าย กรุ๊ป C นัดที่ 5 นอร์เทิร์นมาริอานาไอแลนด์พ่ายมาเก๊า 0-2 เวียดนามชนะมาเลเซีย 4-0 สิงคโปร์เสมอฮ่องกง 1-1 กรุ๊ป C แชมป์กลุ่มเป็นของเวียดนามมี 15 คะแนน ผ่านเข้ารอบไปอีกทีม กรุ๊ป D นัดที่ 4 ไต้หวันพ่ายปาเลสไตน์ 1-3 อิหร่านพ่ายอินเดีย 1-2 กรุ๊ป D แชมป์กลุ่มเป็นของอินเดียมี 7 คะแนน ผ่านเข้ารอบสุดท้าย กรุ๊ป E นัดที่ 4 จอร์แดนชนะฟิลิปปินส์ 6-1 ออสเตรเลียเสมออิรัก 3-3 กรุ๊ป E แชมป์กลุ่มเป็นของออสเตรเลียมี 10 คะแนน ผ่านเข้ารอบสุดท้าย กรุ๊ป F นัดที่ 4 มองโกเลียพ่ายเติร์กเมนิสถาน 2-6 ทีมชาติไทยชนะคูเวต 3-0 กรุ๊ป F แชมป์กลุ่มเป็นของทีมชาติไทยมี 9 คะแนน ผ่านเข้ารอบไปอีกทีม กรุ๊ป G นัดที่ 4 ซีเรียเสมอเมียนมา 2-2 โอมานชนะอัฟกานิสถาน 4-0 กรุ๊ป G แชมป์กลุ่มเป็นของเมียนมามี 10 คะแนน ผ่านเข้ารอบไปอีกทีม 16 ทีมเข้ารอบสุดท้ายของการแข่งขันที่ประเทศซาอุดีอาระเบียวันที่ 7 ถึง 25 พฤษภาคม 2026 ซาอุดีอาระเบีย กาตาร์ อุซเบกิสถาน เกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ทาจิกิสถาน สาธารณรัฐประชาชนจีน เยเมน เวียดนาม อินเดีย ออสเตรเลีย ทีมชาติไทย และทีมชาติเมียนมา ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ